อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
5 เกมสุดท้าย อาร์เซนอลหรือสเปอร์ ทีมไหนจะคว้าอันดับ 4 พรีเมียร์ลีก ปัจจุบันนี้อาจจะเหลือเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้น ที่ยังทำคะแนนใกล้เคียง และมีสิทธิ์ลุ้นคว้าอันดับ 4 ไปครองในช่วงท้ายฤดูกาล และ 2 ทีมที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ 2 ทีมคู่แข่งจากกรุงลอนดอน ไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลและไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเอง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าระหว่างทั้งสองทีมนี้ ทีมไหนจะมีโอกาสเบียดแซงคว้าอันดับ 4 ไปครองได้สำเร็จ อาร์เซนอล ปัจจุบันยังคงเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบเอาไว้มากกว่า อยู่อันดับ 4 ของตารางลงแข่งกัน 33 เกม ชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 11 มี 60 คะแนน ประตูได้เสียบวก 12 ลูก ส่วนโปรแกรมที่เหลือ 5 นัดมีดังต่อไปนี้ ออกไปเยือนเวสต์แฮม เปิดบ้านต้อนรับลีดยูไนเต็ด ออกไปเยือนสเปอร์ ออกไปเยือนนิวคาสเซิล เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน อาร์เซนอล หลังจากฟอร์มสะดุดแบบสุดขีดพ่ายแพ้มา 3 เกมติดต่อกัน ทำให้คะแนนหลุดจากอันดับ 4 ไปไกล แต่ 2 เกมล่าสุดสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง เก็บชัยชนะในการเจอกับทีมใหญ่อย่างเชลซีและแมนยูได้ทั้ง 2 นัด จนทำให้กลับมาอยู่อันดับ 4 อีกครั้ง เป็นการเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้อย่างมากเลยทีเดียว จากนี้จำเป็นจะต้องรักษาฟอร์มที่ดีแบบนี้เอาไว้ให้ได้ไปจนจบฤดูกาล ท็อตแนมฮอสเปอร์ ปัจจุบันเป็นฝ่ายตามหลังอยู่ 2 คะแนน อยู่อันดับ 5 ของตาราง ลงแข่งขัน 33 นัด ชนะ 18 เสมอ 4 แพ้ 11 มี 58 คะแนน ประตูได้เสียบวก 18 ส่วนโปรแกรมที่เหลืออีก 5 นัดมีดังต่อไปนี้ เปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ออกไปเยือนลิเวอร์พูล เปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลและเบอร์สลีย์ และออกไปเยือนนอริชซิตี้ สเปอร์หลังจากได้ขึ้นอยู่อันดับ 4 ของตาราง และมีโอกาสชิงความได้เปรียบทำคะแนนทิ้งห่าง แต่แล้วใน 2 เกมล่าสุดเก็บเพิ่มได้เพียง 1 คะแนนเท่านั้น จากที่นำอยู่กลายเป็นต้องมาตามถึง 2 คะแนน หลังจากนี้จะเหลือเกมที่ยากกว่าเดิม จำเป็นที่จะต้องเรียกสติและเรียกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดกลับมาให้ได้เร็วที่สุด ถ้าพิจารณาจาก 5 เกมสุดท้ายของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับว่าสเปอร์ ยังเหลือเกมที่เจอคู่แข่งหนักกว่านิดหน่อย แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาด้วยกันทั้งคู่ เกมที่ตัดสินก็คงเป็นเกมที่ 36 ที่ต้องคู่มาพบกันเอง หากทีมใดเก็บชัยชนะได้ก็มีโอกาสสูงที่จะคว้าอันดับ 4 ไปครองได้สำเร็จ ดูจากโมเมนตัมงานนี้ ดูเหมือนจะเข้าทางอาร์เซนอลมากกว่า เนื่องจากเอาชนะในเกมใหญ่ผ่านมาได้อย่างสวยงาม ส่วนสเปอร์ยังต้องมีเกมใหญ่เจอกับลิเวอร์พูล ก่อนมาเจอกับอาร์เซนอล จึงไม่น่าแปลกใจอะไรถ้าตอนนี้จะขอยกให้อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าอันดับ 4 คว้าโควต้าไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาลหน้ากาเบรียล อักบอลฮอเชื่ออาร์เซนอลควรเซ็นสัญญาดึงตัวอีวานโทนี่ ดาวยิงของเบรนท์ฟอร์ดเพื่อมาแทนที่อเล็กซองรากาเซตที่กำลังจะหมดสัญญา ตามการรายงานจากเมโทร ดาวยิงชาวฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ รวมไปถึงเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียที่ยังไม่มีการขยายสัญญาใหม่ ทำให้มิเกล อาร์เตต้าต้องการกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ อักบอลฮอเชื่อว่าโทนี่ซึ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกเป็นปีแรกและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไป 12 ประตู คือตัวเลือกที่เหมาะสมกับทีมจากลอนดอน ผมตัดลากาเซตออกไปเลย ถ้าผมเป็นอาร์เซนอล จะดึงกองหน้าระดับท็อป 2 คนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ แน่นอน 100% พวกเขาควรมองหานักเตะอย่างโทนี่ เขาพิสูจน์คุณภาพของตัวเองในลีกได้ในซีซั่นนี้ คุณจะไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆเลย เพราะเขาไม่ได้มีค่าเหนื่อยมหาศาลแบบนั้น และก็ไม่ต้องจ่ายค่าตัวแพงด้วย เขาสามารถการันตีได้ด้วยการครองบอลในแดนหน้า ความขยัน การจบสกอร์ นี่คือการเซ็นสัญญาที่หลายทีมในพรีเมียร์ลีกควรให้ความสนใจ โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่กองกลางของอาร์เซนอลยืนยัน พร้อมคุยสัญญาใหม่กับสโมสร หากต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า เจ้านายบอกกับผมให้มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำและไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะพวกเราทำได้ดีแล้ว แม้กระทั่งในช่วงที่เราแพ้หลังเกมกับเชลซี เราได้เห็นแนวทางที่เราเชื่อว่าการช่วยเหลือกันในทีมจะทำให้เราชนะได้